โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยวันนี้นะครับ Touring Biker ก็มีความยินดีนะครับ ภาคภูมิใจมาก ๆ ที่จะนำเสนอ 821 เมื่อเจ้า Ducati คันเท่คันนี้นะครับ Ducati 821 อยากเป็น Touring ขึ้นมานะครับ เราก็จัดให้ได้แบบนี้เลยนะครับ ตัวปี๊บอลูมิเนียมบนเนี่ยใช้ของ PANTHER MOTO ขนาด 45 ลิตรนะครับ สีดำแบบดุๆแบบนี้เลยนะครับ แร็คท้ายนะครับใช้ของ GV นะครับ แร็คท้ายไม่ใช่ตรงรุ่นนะ แต่ทางร้านเราสามารถทำเป็นอะแดปเตอร์ตรงรุ่นให้ได้นะครับ แล้วก็แร็คข้างเพื่อที่จะค้ำกระเป๋าของ PANTHER MOTO นี่เลย ออกมาก็จะประมาณนี้เมื่อเจ้า Ducati 821 อยากจะ touring ขึ้นมาเห็นไหมทำได้ครับผมจัดให้ได้นี่ครับ ถ้าเรามองจากมุมของปลายแฮนด์นะครับ จะเห็นว่าใส่กล่องข้างแล้วหรือกระเป๋าผ้าใส่กระเป๋าผ้าแล้วเนี่ยยังไงก็ไม่เกินแฮนด์แล้วก็คันนี้เนี่ยเขาใส่กระจกปลายแฮนด์นะครับ เมื่อใส่กระจกปลายแฮนด์เนี่ยยังไงก็ไม่เกินแฮนด์แน่นอนนี่เลยสวยงามนะครับ แล้วก็เรียกว่าตอบโจทย์การเดินทางเลยทีเดียวนะครับ โอเค ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับสำหรับหนุ่มหล่อนะครับหนุ่มหล่อคนนี้เขามีYouTube Channel ของเขาเองนะครับ YouTube Channel ชื่ออะไรครับ
ตลอนโตน Channel ครับ ฝากติดตามได้นะครับ
เข้าไปติดตามไปสับตะไคร้กันได้นะครับตลอนโตน Channel นะครับ เดี๋ยวเขาจะเอาตัว Ducati 821 คันนี้แหละครับ พาทัวร์นะครับ แล้วก็ขี่ท่องเที่ยวนั่นเองนะครับโอเค ยังไงต้องขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณโตนมากๆนะครับ วันนี้ที่สั่งจัดขอบคุณครับผม มีอะไรเดี๋ยวอัปเดตกันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับนี่ครับหนุ่มหล่อตลอนโตน <laughs> โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ